เอ๊ะ คุณบีเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวลองโทรไปติดตามผลหน่อยละกัน สวัสดีครับ กายภาพบำบัดออนไลน์ต้านภัยโควิด สิบเก้า ครับ คุณบีครับ อาการช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ อาการที่ปวดหลังทุเลาลงบ้างหรือยังครับ
ก็ทำตามคลิปวิดีโอท่าออกกำลังกายที่คุณนักกายภาพบำบัดส่งมาให้ค่ะ อาการปวดดีขึ้นค่ะ แต่เมื่อ สองสาม วันก่อน ยกเอกสารมาทำ work from home เลยมีอาการปวดหลัง แต่พอพักอาการก็ดีขึ้นค่ะ
ไหนยกท่าไหน ไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ
ก็ตอนนั้น
ท่าทางแบบนั้นเป็นท่าทางที่ไม่ถูกต้องนะครับ การก้มตัวยกของเสี่ยงต่อการปวดหลังมาก หากของที่เรายกมีน้ำหนักมาก หรือมีการบิดเอี้ยวลำตัวขณะยกของ จะทำให้กระดูกสันหลังของเรามีแรงกดในแนวที่ไม่เหมาะสม ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้ นอกจากนี้การที่เรากางแขนยกของที่มีขนาดใหญ่มาก ก็อาจทำให้เรามีอาการปวดข้อไหล่ตามมาได้นะครับ
เราต้องยกยังไงเหรอคะ ถึงจะไม่ปวด
ประเมินน้ำหนักของที่จะยกว่าสามารถยกคนเดียวได้หรือไม่ ทางเดินที่ยกของมีสิ่งกีดขวางทางเดินหรือไม่ หากไม่สามารถยกคนเดียวได้ มองหาคนช่วยยกหรืออุปกรณ์ช่วยเหลือ จัดระยะให้ของที่จะยกอยู่ชิดกับตัว จากนั้นงอเข่างอสะโพก ย่อตัวลง เหยียดหลังตรง จับของที่จะยกให้มั่น แขนทั้งสองข้างแนบข้างลำตัว เหยียดขาทั้งสองข้างดันตัวขึ้น ยกของให้ชิดลำตัว ไม่แอ่นหลัง เอนไปข้างหน้า หรือบิดตัวไปมา การเคลื่อนย้ายทิศทางควรหมุนทั้งขาไม่บิดลำตัว ยืนให้ชิดจุดที่ต้องการวางก่อนวางของลง นอกเหนือจากนี้ หากต้องยกของจากที่สูง ไม่ควรเอื้อมหยิบของ เนื่องจากเสี่ยงต่ออาการปวดหลังและปวดข้อไหล่ได้ ควรหาบันไดหรือเก้าอี้ที่มีความมั่นคง ให้ของที่จะยกอยู่ในระดับสายตา ง่ายต่อการหยิบยก พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับสำหรับวิธีการแก้ไขท่าทางในการยกของ ซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะไม่เคยนึกถึง หรือเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าท่าทางที่เราใช้ยกนั้นไม่ถูกต้อง แต่ในเมื่อเรารู้แล้ว ควรแก้ไขให้ถูกต้องนะครับ เพียงเท่านี้เราก็จะมีท่าทางในการยกของที่ถูกต้องในช่วง work from home ด้วยความปรารถนาดีจากงานกายภาพบำบัดกลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลตำรวจ